สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจูนและก็คุณครูหนึ่งอีกแล้วนะคะ
คุณครูหนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูจูนและคุณครูหนึ่งนะคะ มีกิจกรรม เล่นแสงกับเงานะคะ มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
ค่ะในสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆเรียนรู้หน่วยกลางวันกลางคืนนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูหนึ่งกับคุณครูจูนมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์มาฝากนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะเด็กๆไปเลยค่ะ
อุปกรณ์ในวันนี้นะคะเด็กๆมีกระดาษลังนะคะ แล้วก็ รูปดวงจันทร์ค่ะ แล้วก็ดวงดาวนะคะเด็กๆมีกระต่าย มีเต่าค่ะ แล้วก็มีต้นไม้ค่ะแล้วก็มีก้อนเมฆนะคะ กว่าจะได้มาเป็นรูปร่างอย่างนี้นะคะคุณครูจูนก็ไปปริ้นรูปกระต่ายแบบนี้มานะคะเด็กๆ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะคะมีกรรไกรค่ะ แล้วก็มีไฟนะคะ แล้วก็ปาเทปใส่นะคะเด็กๆเรามาดูขั้นตอนวิธีการตัดกระดาษกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เด็กต้องให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะกรรไกรมันจะคมนะลูก เด็กๆก็ตัดตามเส้นขอบรูปร่างที่เด็กๆปริ้นมาได้เลยนะคะ ค่อยๆนะคะระวังมือด้วย ตัดตามเส้น ที่เราปริ้นรูปออกมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วก็นำรูปที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาติดกับหลอดนะคะเด็กๆแล้วก็เอาปัดเทปใส่แปะไว้ด้านหลังนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ ฉากเล่านิทานกันแล้วนะคะเด็กๆตอนนี้นะคะคุณครูจูนก็ตกแต่งฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ปกครองไม่จำเป็นต้อง ตัดเป็นฉากปราสาทแบบนี้ก็ได้นะคะตัดให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดตรงกลางออกให้เป็นช่องว่างแล้วก็เอาแผ่นใสมาแปะปิดเลยนะคะ แล้วก็ตัดเป็นรูปก้อนเมฆดวงดาวดวงจันทร์หรือจะตัดเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะมีต้นไม้ด้วยเราก็มาแปะต้นไม้เลย ส่วนกระต่ายกับเต่านะคะเด็กๆคุณครูจะใช้ในฉากนะคะ ไม่ต้องแปะติดนะลูกไว้เล่นกับเงานะคะ
เดี๋ยวเราไปชมนิทานกันเลยค่ะ
ค่ะอันนี้คือเป็นการจำลองนะคะการเล่นแสงกับเงานะคะเด็กๆตรงนี้นะคะคุณครูก็จะติดรูปพระจันทร์นะคะดวงดาวแล้วก็ก้อนเมฆต้นไม้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานกับคุณครูเลยนะคะ กาลครั้งหนึ่งนานแสนนานมาแล้วยังมี กระต่าย และเจ้าเต่านะคะ เป็นเพื่อนรักกันนะคะ กระต่ายกับเต่าตอนนี้ ก็ได้ตกลงนะคะในการ วิ่งแข่งกันนะคะ ตอนนี้กระต่ายกับเต่ากำลังวิ่งกันแล้วเห็นไหมคะเด็กๆ ดูสิคะใครจะชนะ โอ้ตอนนี้กำลังจะไปแล้วค่ะ กระต่าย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 หรือเต่าเด็กๆดูสิคะ อ่ะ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 โอ้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นแสงกับเงานะคะ เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ ค่ะกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ การจินตนาการนะคะ การเล่านิทานโดยผ่านการเล่นนะคะ เด็กๆก็จะได้ความคิดที่ริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ เป็นการฝึกสมาธิเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ
ค่ะหลังจากทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ออกไปข้างนอกก็อย่าลืมสวมแมสกันนะคะ
ค่ะพบกับคุณครูหนึ่งและคุณครูจูนใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย